แล้วก็พากันมาบอกว่าดรมันเกิดอะไรขึ้น เราก็บอกนี่ต้องไปดูอาหารการกินของเขาท่านทราบไหมคะว่าข้าวที่เขากินทุกมื้อเนี่ยยูเรียต่อตารางเมตรนะนะคะ ประมาณยี่สิบกิโลอ่ะ หนึ่งตารางเมตรเนี่ยยูเรียอยู่ในดินยี่สิบกิโลอ่ะท่านสู้ไหวไหม น่ากลัวไหมคะ ขั้นต่ำของเขานะฮะ และช่วงที่เพลี้ยระบาดอย่างรุนแรงเนี่ยค่ะเราต้องไปเอาน้ำหมักใส่บ่อใหญ่ขนาดห้าไร่นะคะแล้วให้น้ำจากคลองชลประทานวิ่งวิ่งวิ่งไหลเข้าไปในบ่อนี้แล้วเราก็ปล่อย ออกอีกทางหนึ่งค่ะเพื่อให้น้ำหมักเหล่านี้ค่ะเข้าไปทำความเย็นให้กับนาข้าวเพื่อลดเพลี้ยกระโดด ซึ่งมันเป็นการประหยัดงบประมาณเร็วที่สุด จากการที่หน่วยงานของรัฐจำเป็นจะต้องค้นหาวิธีการแล้วก็ตั้งงบประมาณขึ้นมาแบบไม่มีข้อจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ถ้าท่านหมักน้ำหมักชีวภาพให้ตาม มาตรฐานที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะคะคือ พี เอช สี่จุดสาม อัตราส่วนการหมัก สาม หนึ่ง สิบ แล้วท่านแยกขยะในครัว สามกิโลนะคะน้ำตาลแดงหรือกากน้ำตาลก็ได้ หนึ่งกิโลน้ำสิบส่วน นะคะแล้วท่านเก็บให้ได้สามเดือนท่านอย่าเพิ่งปล่อยนะคะเจ็ดวันอย่าเพิ่งปล่อยลง เอ่อลงน้ำนะคะเพราะเจ็ดวันเนี่ยอย่างที่เราเรียนกันเมื่อวานนี้ค่ะว่าเจ็ดวันเนี่ยเชื้อเชื้อมันยังมากอยู่จริงอยู่ถึงแม้ว่าดินก็ดีน้ำก็ดีมันมีเชื้อหลากหลายที่จำเป็นต้องใช้ก็จริงแต่ถามว่ากำลังของเชื้อหลัก นะคะที่จะเป็นประโยชน์กับดินน้ำอากาศ แล้วก็ชีวิตเล็กๆในน้ำเราต้องคิดถึงเขานะคะชีวิตเล็กๆในน้ำเนี่ยเขายิ่งอ่อนแอกว่าเราถูกไหมฮะ อย่างเช่นกบลูกกบลูกเขียดไข่ปลาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องคิดถึงเขาเพราะฉะนั้นมาตรฐานดื่มเมื่อเช้านี้เราใช้มาเป็นมาตรฐานเกษตรกรรมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ทำการหมัก ขยะในครัวเรือนเนี่ยท่านก็ต้องใช้มาตรฐานเดียวกันกับการดื่ม คิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะก็คือสัดส่วนนี้แล้วก็เก็บไว้สามเดือนครึ่ง นะคะหรือเติมหัวเชื้อก็ก็คือท่านก็เอาไปเอ่อใบ ใบผักกาดใน ตลาดที่เขาทิ้งแล้วอ่ะกะหล่ำปลีเห็นไหมคะเขาทิ้งเยอะมากเลยค่ะเอาอันนั้นนะคะมาทำต้นเชื้อทิ้งไว้ นะคะแล้วท่านก็เอาน้ำจากใบผักกาดที่เขาทิ้งอะค่ะมาทำเป็นหัวเชื้อหมักพอหนึ่งเดือนท่านก็ใช้ได้เลย คิดว่าเร็วขึ้นไหมคะ อ่าทีนี้ท่านทำหัวเชื้อไว้เยอะๆท่านก็แบ่งปันไปบ้านอื่นถ้าเขาอยากเร็วท่านก็ให้หัวเชื้อเขาไปให้ไปทั้งเนื้อทั้งน้ำเลย <laughs> นะในกรณีเกษตรกรรมคือมันเป็นเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นประโยชน์ตรงนี้ค่ะขอให้ท่านจำการหมักเมื่อวานนะคะขั้นตอนทุกอย่างให้ทำให้ได้สะอาดตามนั้นเพราะว่าขั้นตอนเมื่อวานนั้น ที่เราพูดถึงเรื่องดื่มนะคะตอนนี้ ในทุกเครือข่ายของเราเราพยายามให้ทำในเรื่องของการเกษตรด้วยเพื่อให้การเกษตรของเราเนี่ย ลด การใช้สารเคมีหรือละลายสารเคมีในดินในน้ำในอากาศได้เร็วที่สุดนะคะนี่คือนี่คือความจำเป็นของงานวิจัย เมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้ ไนเตรตนะฮะลงดิน ท่านได้คาร์บอเนตจากคาร์บอนมอนอกไซด์ รถยนต์ ท่านได้คาร์บอเนต น้ำใสไหมคะ ท่านจำเป็นต้องใส่ถ่านลงไปในแม่น้ำลำคลองไหม ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านเอากากหมักที่ครบสามเดือนแล้วนี่ค่ะ เทลงในนาข้าวนะคะ เทลงในบ่อปลา นะคะ เทลงในลุ่มน้ำลำคลองใสหมดเลยค่ะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะไม่ใสนะคะ แล้วอาจจะมีคำถามตามมาบอกว่าเทเท่าไหร่ถึงจะพอถูกไหมคะ จาก จากการทดสอบของเราเนี่ยประมาณ จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำเสีย ก็คือประมาณ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำเสีย หมื่น ลิตร หรือกากหมักที่ครบ สาม เดือนแล้ว หนึ่ง กิโลต่อน้ำเสีย หนึ่งหมื่น กิโล ตอนนี้ท่านได้การแก้ปัญหาในระดับอากาศนะคะ ในระดับน้ำแล้ว ท่านต้องรู้กระบวนการทางเคมีต่อไปว่าในน้ำของเราที่สีดำ ท่านเดินไปตรงไหนนะคะ อย่างสีลม อย่าง ศูนย์การค้าทั้งหลายเนี่ยค่ะ เอ่อ ดิฉันขอร้องนะคะว่าผู้ที่อายุเกิน ห้าสิบ ขึ้นแล้ว <laughs> หรือ สี่สิบห้า ขึ้นนะคะ เลิกไปเดินค่ะ เพราะท่านเป็นอัลไซเมอร์แน่นอน แล้วท่านก็เป็นโรคมะเร็งปากมดลูกล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็เป็นโรคกล้ามเนื้อเปลี้ยค่ะ แน่นอน นะคะ แล้วปรากฏการณ์อันนี้คืออะไรคะ อากาศตัวเดียวค่ะ เพราะตรงนั้นท่านมีทั้งคาร์บอนมอนอกไซด์ มีทั้งแอมโมเนีย มีทั้งซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ท่านอยู่ได้ไหมคะ พอฝนตกลงมาซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นกรดซัลฟูริกแสบจมูกไหมคะ แสบไหม แอมโมเนียในในห้องน้ำตามอพาร์ตเมนต์ตามดี ออกมากลิ่นฉุนมากเลย พอเจอน้ำเป็นไนตรัสออกไซด์ไหมคะ เป็นนะคะ ท่านท่านเจอซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นกรดซัลฟูริกไนตรัสออกไซด์เนี่ยมาเป็นกรดไนตริก ถามว่าท่านจะเป็นอัลไซเมอร์เป็นกล้ามเนื้อเปลี้ยไหมคะ สมองท่านถูกทำลายทันที สารโดพามีนเอนโดรฟินไม่เหลือ ทำยังไงอารมณ์ก็ไม่ดีค่ะ ยังไงยังไงก็จะต้องมีคนตีกันกลางใจเมือง เหตุเพราะว่ามันเป็นการเหนี่ยวนำสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเข้ามาสู่บ้านเมืองของเรา และเราเองก็ไม่ช่วยกันขจัดนะคะ มันก็เลยกลายเป็นความขุ่นมัวตั้งแต่ในบ้านชุมชนจนถึงประเทศชาติเลย แต่ท่านแก้อย่างเดียวเนี่ยท่านแยกขยะหมดเลยหนึ่ง อันนี้เป็นการประชุมนะคะ ย้อนไปนิดนึงค่ะ ซึ่งที่ไหนก็เหมือนกันนะคะ เป็นการประชุมที่เราเราประชุมกันทุกวันนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ประเด็นใหญ่ที่สุดคือจัดการกับห้องส้วมให้ได้ ให้เร็วที่สุด ท่านนึกถึงภัยพายุโซนร้อนจากนี้ไหมคะ ท่านเห็นการยุบตัวของที่คอสตาริกาไหมคะ ท่านได้ดูทีวีซ้ำแล้วซ้ำอีกไหมคะ ท่านเห็นการยุบตัวไหมคะว่าไม่ได้ยุบจากด้านข้างแต่ยุบจากตรงกลาง ท่านเห็นตึกยุบจากตรงกลางไหมคะ ท่านไม่สงสัยเลยคะว่าทำไมเวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย ทำไมตึกมันไม่ยุบด้านข้าง ทำไมมันยุบตรงตรงกลาง สงสัยไหมคะ ท่านสงสัยใครไม่สงสัยยกมือขึ้นค่ะใครสงสัยยกมือขึ้นค่ะ อย่าเชื่อดิฉันนะคะให้เป็นงานวิจัยต่อไปนะคะตอนนี้เราก็ยังอยู่ในท่ามกลางการเก็บข้อมูลจากนานาประเทศรวมทั้งประเทศไทยเราด้วยการเก็บข้อมูลแบบนี้มันทำให้เรารู้ตัวว่าเมื่อไหร่กรุงเทพเราจะหายไป ไอ้ไอ้ประเทศว่าไม่หายไปเป็นไปไม่ได้ แต่เราต้องรู้เวลาของเรานะคะ ท่านต้องนึกถึงดีๆว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเป็นขวานที่ลอยอยู่ในน้ำทะเลนะ เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะคะเรามีการเสวนาเรื่องนี้กันที่เจนีวาวันนี้วันเดียวกันที่ดิฉันพูดที่นี่วันนี้เรากำลังมีการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยเหมือนกัน ประเทศที่อยู่ริมชายฝั่งทะเลทั้งหมด เราลอยอยู่นะคะ เราไม่ได้ติดเราลอยอยู่กับทะเลน้ำใต้ดินของเราเนี่ยเราขุดลงไปห้าสิบเมตรเจอไหมคะ เจอน้ำบาดาลไหม แล้วเรายังคิดว่ามันเป็นน้ำบาดาลอยู่ไหมคะ
สงสัยค่ะ
เออใช่ <laughs> แต่เราไม่คิดไงเราไม่กระตุ้นให้ประชาชนคิด น้ำบาดาลกับน้ำมันใต้ดินท่านคิดไหมคะน้ำมันใต้ดินมาจากไหนอ่าวไทยเราค้นพบน้ำมันใต้ดิน เรามีการประชุมเรื่องนี้นะคะกับกลุ่มผลิตน้ำมันด้วย น้ำมันใต้ดินเนี่ยค่ะท่านลองคิดดูว่าเราขุดเจาะเขาลึกลงไปกี่พันเมตร เมื่อเราเอาของที่หนักที่สุดเนี่ยขึ้นมาไว้บนผิวโลก เอาของที่หนักที่สุดในแกนโลกมาไว้บนผิวโลก แล้วเราเหวี่ยงเขาเราเหวี่ยง เราเหวี่ยงเขาไปกับโลกที่เหวี่ยงเราเราก็เหวี่ยงเขาด้วยถูกไหมเพราะน้ำหนักของเราทำให้การเหวี่ยงของโลกเร็วขึ้นไหมคะ เพราะฉะนั้นฤดูกาลเปลี่ยนไหม เปลี่ยนองศาของดวงอาทิตย์กับการหมุนของโลกรอบตัวเองเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนเพราะฉะนั้นโรคระบาดเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเพราะหนึ่งเมื่อหมุนเร็วขึ้นร้อนขึ้นแห้งขึ้นถูกไหมคะ โลกเบาขึ้นถูกไหมคะ เราเราเรามีการรณรงค์ให้หยุดใช้น้ำมันไหม มีไหมคะหรือหาน้ำลงไปชดเชยกับน้ำมันใต้ดินไหม เราช่วยกันคิดไหมคะแล้วเราจะให้ใครคิดฮะ